เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานมาว่า Binance บริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้ส่งโทเค็น Terra Classic LUNC จำนวนมากกว่า ห้าพัน ล้านโทเค็นไปยังที่อยู่การ burn ก่อนหน้านี้ Binance ได้ประกาศค่าธรรมเนียมการซื้อขายที่เผาไหม้ใน spot LUNC และคู่ซื้อขาย Margin ทุกวันจันทร์หลังจากที่ชุมชน Terra นั้น แสดงความไม่พอใจกับข้อเสนอปุ่มเลือกรับส่งผลให้ราคาของเหรียญ LUNC ในตอนนี้พุ่งสูงขึ้นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ขณะนี้ Binance ได้ทำการเผาโทเค็น Terra Classic LUNC ไปแล้วเกือบ ห้าจุดห้าเก้า พันล้านเหรียญโดยส่งไปยังที่อยู่สำหรับการ burn ในวันที่ สาม ตุลาคม เวลา สิบสามจุดหนึ่งหก น ยู ที ซี นอกจากนี้ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมคือ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้าน LUNC ค่าธรรมเนียมการซื้อขาย LUNC ชุดแรกคือช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ถึง สอง ตุลาคม ก่อนหน้านี้ Binance ได้ประกาศการเผาค่าธรรมเนียมการซื้อขายทั้งหมดบน spot LUNC และการซื้อขาย Margin จากสัปดาห์ก่อนหน้าทุกวันจันทร์ นอกจากนี้รายงานการ burn และธุรกรรมการ burn บน chain ครั้งต่อไปจะได้รับการอัปเดตทุกวันอังคาร ในขณะที่หลายๆ คนคาดว่า Binance จะเผาผลาญได้ประมาณ สิบห้าพัน ล้านทุกสัปดาห์ ตัวเลขสำหรับการเผาไหม้ครั้งแรกนั้นต่ำกว่ามาก เหตุผลก็คือการคำนวณที่มีค่าธรรมเนียมต่ำ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมทั้งหมด นอกจากนี้นักลงทุนยังใช้โปรแกรม Binance วี ไอ พี เพื่อซื้อขายโดยมีค่าธรรมเนียมต่ำขึ้นอยู่กับปริมาณการซื้อขายของพวกเขา สิ่งที่น่าสนใจคือชุมชน Terra Classic มีเป้าหมายที่จะเพิ่มอัตราการเผาไหม้และจำนวนก็ไม่ได้เป็นที่กังวลมากนัก ด้วยการเผาไหม้ของ Binance มากกว่า ห้าจุดห้า พันล้านโทเค็น ยอดการเผาทั้งหมดสูงถึง สิบสามจุดหกสอง พันล้านโทเค็น LUNC นอกจากนี้อัตราการเผาผลาญเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยหกสิบสี่ล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยหนึ่ง LUNC ที่เผาผลาญต่อวัน และสำหรับเพื่อนๆที่รับชมข่าวนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกับราคาของเหรียญ Luna ณเวลาปัจจุบัน ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ